จะไปในเมืองอีกแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้แม่จินฮีจะพาลูกไปในเมืองค่ะ ไปตัดแว่นสายตาใหม่ แล้วก็มีนัดกับคุณหมอด้วยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดของลูกก็เลย พาไปทำธุระด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศในเมือง เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ทำธุระเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ดูคนเมืองดูบ้างค่ะว่าคนเกาหลีมีความวุ่นวาย หรือว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ หลังจากที่ผ่านความหนาวความยากลำบากในการเดินทาง เนื่องจากหิมะตกต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความ สดชื่นเบิกบานนะคะ เพราะว่าฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดู คลองส่งน้ำ อันนี้เป็นคลองน้ำเสียของคนเมืองค่ะ คลองนี้ก็ ปกติแล้วเขาจะส่งน้ำ เสียนะคะ ลงมาในคลองตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะปรับปรุงคลองให้เป็นน้ำดีค่ะ แล้วก็ในคลองนี้ก็จะมีปลาด้วยนะคะ เลี้ยงปลา มีนกมาอาศัยอยู่ มีนกเขาเรียก นกเป็ดก็มีนะคะ แต่ว่า คนในเมืองนี้เขาจะอนุรักษ์ค่ะ เขาจะอนุรักษ์สัตว์ นกพวกปลานี่เขาจะไม่จับเลยนะคะ ถ้าจับไปทานนะคะ ถือว่ามีความผิดมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำที่ เห็นนี้คือน้ำเสียนะคะ เป็นน้ำที่ ใช้แล้ว แล้วเขาก็ส่งออกมาจาก ปล่อยลงมาที่นี่ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะทำน้ำเสียนี้ให้กลายเป็นน้ำดีค่ะ โดย มีกรรมวิธีอยู่หลายขั้นตอน จนกว่าจะสามารถเลี้ยงปลาได้นะคะ ในน้ำนี้ก็มีปลาค่ะ แต่บางตัวก็อาจจะตายลอยขึ้นมานะคะ สาเหตุอาจจะเนื่องมาจากน้ำเป็นพิษ หรือน้ำอาจจะไม่สะอาดพอนะคะ แล้วก็ทำให้ปลาตายได้ค่ะ เดินผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เคยได้มาถ่ายทำวิดีโอนะคะ เขาทำคลองที่สกปรกทำให้เป็นคลองที่ดูใสสะอาดนะคะ เลี้ยงปลาแล้วก็มีคนมาเดินชมนกชมปลาแล้วมาเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ และก็ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในช่วงหน้าร้อนนะคะ
บรรยา กาศ ด้านข้างก็มีนกด้วยนะคะ มีนก นี่ข้ามสะพานนะคะ ตรงคลองนะคะ เขาจะทำเป็นประตูให้น้ำไหลลงมา ลองขึ้นไปดูสิคะ อันนี้จะเป็นบันไดหินทั้งหมดเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นประตู เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูมุมสูงของเมืองดูบ้างนะคะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน ประเทศเกาหลีนี่นะคะ เป็นภูเขาซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ว้า
พื้นที่ราบมีนิดเดียวนะคะ
อ๋อ
เมื่อปีนบันไดเล่นเอาเหงื่อแตกเลยนะคะ
สุดยอด <sighs>
มองลงมาด้านล่างก็จะเป็นถนนหนทางตึกลานบ้านช่องนะคะ ดูธรรมชาตินะคะ มีรังนกด้วย ต้นไม้สูง โอ้แล้วค่ะจิมา ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นปลายโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ถ้ามาออกกำลังกายนะคะ เดินไปแบบไม่หยุด ก็จะอ้อมไปถึงเขาอีกลูกหนึ่งค่ะ เขาที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นสีเขียวๆค่ะ
สุดเลยนะคะ สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเขาก็ ไม่ต้องไป ออกกำลังกายไกลค่ะ มาอยู่ เดินอ้อมแถวนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บเอาบรรยากาศในเมืองมาฝากค่ะ
มีสถานที่เดินเล่น
บริเวณนี้ก็เป็นที่สาธารณะ ที่พักผ่อนที่ออกกำลังกายของคนเมือง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ